แถลงการกองทัพบก เรื่อง การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยกองทัพกัมพูชา ตามที่รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา ได้ตกลงร่วมกัน ในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการปะทะ ในทางทหารบริเวณชายแดน โดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เมื่อเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นั้น อย่างไรก็ตาม กองทัพบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือ จากหน่วยในพื้นที่ว่า ในวันที่ 29 ถึง 30 กรกฎาคม 2568 หรือเมื่อคืนนี้นะตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืด กองทัพกัมพูชา ได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้ง โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ในพื้นที่ช่องคานม้า จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.กองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทย เป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันจนถึงเวลา 22 นาฬิการวมเวลาประมาณ 30 นาทีจึงยุติ พื้นที่ที่ 2 พื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลีย จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา กองทัพกัมพูชา ได้ใช้อาวุธปืนเล็ก ยิงอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิด ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ ตามหลักสากล ในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง จากการยิงจากฝ่ายกัมพูชา ยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะ จนถึงช่วงเช้า ของวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ในพื้นที่ที่ 3 พื้นที่ผามออีแดง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 05:17 นาฬิกาหรือประมาณ 5:17 นาที ตรวจพบ การยิงเครื่องยิงลูกระเบิด จากฝั่งกัมพูชา เข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจน การกระทำของกัมพูชาในครั้งนี้ ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรง